แจ็คสันหวังเอ็นดูน้องเกลหนักมาก โดนตกเข้าแล้วอากาเซ่มองตาปิบๆ น้องเกลลูกสาวสุดน่ารักของชมพู่อารยาที่ไม่ว่าจะไปออกงานไหนก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้ตลอด เรียกได้ว่าทั้งเอ็นดูทั้งชื่นชมในความน่ารักสมวัย ทั้งยังได้ฉายาว่าเจเกลอีกด้วย ล่าสุดนะคะ น้องเกลได้มีโอกาสพบกับแจ็คสันหวังศิลปินสุดฮอตจากวง ก็อตเซเว่น ที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยเร็วๆนี้ โดยทั้งคู่นะคะได้มาอัดรายการสามแซบซึ่งเทปล่าสุดทำเอาแฟนคลับตั้งตารอชมไม่ไหวทั้งความน่ารักของน้องเกลบวกกับความออร่าสุดหล่อของหนุ่มแจ็คสัน การได้พบกันครั้งนี้นะคะ สร้างความฮือฮาสุดๆ โดยระหว่างการถ่ายทำแจ็คสันหวังทนุถนอมน้องเกลทั้งอุ้มทั้งมองตาด้วยสายตาอ่อนโยน เล่นหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานทำเอาอากาเซ่แอบอิจฉามองตากันปิดๆ ขอบอกเลยว่างานนี้ใครไม่ชนะแต่เจ๊เกลชนะเลิศเลยจ้า